งานนี้ค่ะก็ไม่รู้ว่าหนุ่มปั้นจั่นนะคะไปทำอะไรให้หนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าวโกรธเคืองมาตั้งแต่ชาติปางไหนค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะหนุ่มปั้นจั่นเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ที่คูเมืองเชียงใหม่อย่างสนุกสนานแต่ก็ดันถูกพ่อฝรั่งตาน้ำข้าวคนนี้นะคะไล่เตะก้นซะจนหนุ่มปั้นจั่นนี่ถอยทับกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ
เอ๊ะ ผมเดินไปฉีดเขาด้วยปืนกระบอกน้อยนี่ผม เขาเตะผมทำไม มันป่าเถื่อนมันป่าเถื่อนมากเลยครับ เบาแต่เตะดังป้าบ เอ๊ะ โอ้โหสะโพกยอกเลยก็บางทีเขาอาจจะไม่รู้วัฒนธรรมของเราถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนโดนเตะก็อย่าไปโกรธเขา นะฮะเก็บเก็บอารมณ์ยิ้มสู้เอาไว้แล้วเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ
ปรบมือดังๆให้หนุ่มปั้นจั่นไปเลยค่ะ ขนาดเจ็บตัวเพราะถูกเติบ เอ้ย ถูกเตะ แต่ก็ยังทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีได้อย่างน่าประทับใจจริงๆค่ะ
สรุปว่าสงครามของเรานี้เราเราแพ้หรือชนะครับ
วันนี้ครับผม
แพ้สิครับผมโดนเตะนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะเรียกว่าเสียเหลี่ยมหล่ออีกครั้งได้หรือเปล่านะคะสำหรับหนุ่มโดมปกรณ์ลัมค่ะที่ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการ NineEntertain เป็นครั้งแรกก่อนที่จะเดินทางไปร่วมกิจกรรม Meet and Greet กับแฟนคลับที่ประเทศจีนค่ะโดยหนุ่มโดมนะคะได้ยอมรับว่าความสัมพันธ์หัวใจกับสาวกัจจังนั้นได้สะบั้นลงแล้วค่ะโดยฝ่ายหญิงเป็นผู้ขอร้องที่จะลดความสัมพันธ์เหลือแค่พี่น้องเท่านั้นพร้อมกับยืนยันอีกว่าไม่มีมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะหนุ่มโดมและสาวกัจจังนั้นเพิ่งกลับมาคืนดีกันหลังจากเกิดปัญหาเมื่อฝ่ายชายยอมรับว่าได้คุยไลน์กับสาวใหม่ดาวิกาแต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นรักโปรโมทเท่านั้นก่อนที่กัจจังจะใจอ่อนยอมกลับมาคืนดีกับหนุ่มโดมเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
พอมาถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่า เราก็พยายามมันเต็มที่ทั้งคู่ครับ ตัวโดมเองโดมก็พยายามแบบอย่างสุดกำลังตัว น้องเองก็ด้วยนะครับ ผมก็เชื่อว่าณจุดนี้เนี่ยเราก็ทำดีที่สุดแล้วล่ะ มันก็คงต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันมันเป็นไปในสิ่งที่ควรจะเป็น ตัวน้องเองเขาก็เป็นคน request เองใช้คำว่า request ดีกว่าว่าเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยด้วยความที่เราไม่มีเวลากันขนาดนี้มันมันทุกอย่างมันดู มันก็จืดจางไปอะไรเงี้ยก็น่าจะปรับเปลี่ยนให้มันเป็นพี่น้องเป็น อยู่ใน position ที่น่าจะทำให้เราคบกันได้นานกว่า การที่จะมาเหมือนมีทะเลาะกันหรือว่ารู้สึกไม่ดีกัน
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ได้มีการแถลงข่าวพร้อมเปิดฉายรอบสื่อมวลชนสำหรับ Bodyslam นั่งเล่น งานนี้ผู้จัดอย่างป๋าเต็ดยุทธนาและหนุ่มตูน-บอดี้สแลมค่ะ พร้อมด้วยทีมงานและนักแสดงก็ได้มาเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่มาจากคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ของ Bodyslam และแฟนๆ เมื่อวันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เกิดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ โดยต้องการที่จะเปลี่ยนจากบรรยากาศของคอนเสิร์ตให้กลายมาเป็นภาพยนตร์นั่นเองค่ะ มีข่าวแว่วกันออกมาด้วยว่าใช้เวลาในการถ่ายทำถึง หนึ่งปีสี่เดือนเลยนะคะ
มันเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เราพูดคุยกันว่า Bodyslam อยากจะมีคอนเสิร์ตที่แตกต่างไปจากคอนเสิร์ตโดยเฉพาะครั้งก่อนหน้านี้ก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ที่ราชมังนะฮะซึ่ง มันเหมือนกับมันก็ สำเร็จไปในทิศทางด้านหนึ่งที่ที่มันสุดๆแล้วก็เลยอยากจะลองหมุนมาทางอีกทางหนึ่งเป็นคอนเสิร์ตแบบเบาๆเล็กๆแล้วก็ได้ทำดนตรีในแบบที่
ผ่อนคลายหน่อยตอนแรก
ผ่อนคลายลงมาก็เลยเป็นที่มาของการทำ Bodyslam นั่งเล่นแล้วก็เนื่องจากว่าการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้มันมันมีหลายอย่างที่แตกต่างไปจากทุกสิ่งที่ Bodyslam เคยทำมาเราก็เลยคิดว่าในการบันทึกภาพของการแสดงสดมันก็ควรจะแตกต่างไปด้วย เราก็เลยตกลงกันว่าถ้างั้นเนี่ยเราทำให้มันเป็นหนังเลยก็แล้วกันแล้วก็ ไปชวนผู้กำกับที่เขาทำหนังจริงๆเนี่ยมามาเป็นผู้กำกับก็จะเป็นคุณทรงยศสุขมากอนันต์ครับ
คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศมันก็คงแตกต่างจากการดูที่บ้านนะเนาะมีมีเพื่อนในการดูหลายๆคนมีระบบเสียงที่
ใช่ครับ
มันรองรับที่ที่น่าจะดีกว่าที่บ้านอย่างแน่นอนเพราะผมก็คาดว่าคงไม่มีใครทำลง เจ็ดจุดหนึ่งที่บ้านแน่นอน
ใช่ครับ คือยกเว้นซิว่าที่บ้านคุณมีมีโรงภาพยนตร์ระบบนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะไม่แตกต่างแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ดูคอนเสิร์ต Bodyslam ร่วมกันในในโรงภาพยนตร์แล้วก็ มันก็จะได้ร้องด้วยกันได้ปรบมือด้วยกันเหมือนกับดูคอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ครับ
Cold as ice, sweet as sugar and everything nice. As old as time, as straight as a line, as royal as a queen, as buzzed as a bee, as stealth as a tiger, smooth as a glider, pure as a melody, pure as I want.